มากันเลยค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่าง Jeab อีกแล้วนะคะ ก็ได้ทำการสักไรผมลูกค้านะคะ พี่ลูกค้าก็ได้ติดต่อจองคิวเข้ามา แล้วก็บอกดูช่าง Jeab แค่นิดหน่อยก็ตัดสินใจเลือกเลย เพราะว่ามองเห็นความเป็นไปได้นะคะว่า รอยสักจะสามารถปิดส่วนที่มีหนังศีรษะเยอะๆได้จริงๆ กับ ลูกค้าก็เลยตั้งใจมานะคะ แล้วก็พี่ลูกค้าคุยเก่งมาก คุยสนุกแล้วก็หัวเราะกันอยู่แบบตลอดตลอดเลย พี่ลูกค้าคุยแบบยาวๆ พี่ลูกค้าคุยเก่ง ช่าง Jeab ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ คุยสู้กันไปเลยค่ะ สู้กันไปเลย ไม่รู้กี่ชั่วโมงวันนั้นช่าง Jeab จำไม่ได้ แล้วก็ใช้เวลาก็น่าจะนานพอสมควรนะ สี่ถึงหกชั่วโมงอะค่ะ ประมาณราวๆนี้ก็ได้ทำออกมา เสร็จออกมาก็คือสวย พี่ลูกค้ามั่นใจมากนะคะ ผลงานหลังจากการทำก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูภาพก่อนและหลังนะคะ ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ เอามาดูกันเลย นี่ก็คือเป็นภาพก่อนทำนะคะ ผิวหนังศีรษะเยอะ แล้วก็หลังทำเห็นปกปิดได้อย่างดีนะคะ ส่วนด้านบนดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็มองไปก็คือดูดำสนิทสวยมากๆ แล้วมาพบกับช่าง Jeab ใหม่นะคะ